สวัสดีครับ ผมโจนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมร้านคาเฟ่นะครับ Holiday Cafe and Bakery นะครับสาขาหล่มสักนะฮะอยู่ใจกลางเมืองอำเภอหล่มสักนะครับ ซึ่งร้านนั้นจะตั้งอยู่หลังร้านพลอยเบเกอรี่มอลล์นะฮะสาขาหล่มสักนะครับ ซึ่งร้านพลอยเบเกอรี่มอลล์นี่จะจำหน่ายอุปกรณ์นะครับ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับทำอาหารและก็ขนมนะครับ แม้กระทั่งบรรจุภัณฑ์ภาชนะต่างๆ ที่จะนำมาบรรจุส่วนของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะ แต่โซนนี้จะเป็น ซึ่งเป็นร้าน Holiday Cafe and Bakery นะครับสาขาหล่มสักนะฮะ ก็จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเบเกอรี่นะครับ หลากหลายชนิดเลยทีเดียว สามารถที่จะไปใช้บริการกันได้นะฮะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ พักร้อนพักเย็นนะฮะสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของเครื่องดื่ม แล้วก็บรรยากาศชิลๆนะฮะภายในร้านนี่ค่อนข้างจะมีจุดในการนั่งพักแล้วก็ถ่ายรูปนี่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีห้องสำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ เป็นโซนแอร์นะฮะโซนแอร์ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นโซนนั่งบรรยากาศชิลๆนะครับ มีน้ำตกแล้วก็มีบ่อปลานะฮะสำหรับให้ท่านได้ถ่ายรูปสำหรับใครที่ชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้นะฮะก็แนะนำเลยนะฮะร้าน Holiday Cafe นะฮะ and Bakery นะครับซึ่งก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่บอกได้ว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะไปนั่งพักผ่อนแล้วก็อาจจะไปนั่งทำงานห้องแอร์เย็นๆก็ได้นะฮะก็มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไว้บริการนะครับ ซึ่งร้านจะอยู่บริเวณหลังร้านพลอยนะฮะซึ่งร้านพลอยนี่ก็จะจำหน่ายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับวัตถุดิบในการทำขนมนะครับทำอาหารนะฮะแล้วก็ภาชนะต่างๆนะฮะท่านใดที่สนใจที่จะไปซื้อสินค้าก็มีจำหน่ายนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะไปชมบรรยากาศแล้วก็นั่งพักผ่อนนะฮะติดต่อธุรกิจคุยงานกันได้นะฮะบรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับมีบริเวณชั้น2นะฮะบรรยากาศนี้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าชั้น2นี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าร่างกายยังไม่พร้อมที่จะเดินขึ้นบันไดเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินลำบากมากนะฮะไม่ใช่ร่างกายยังไม่ปกติเต็ม 100% นะครับแต่ก็มีโอกาสได้มาแวะที่ร้าน Holiday and Bakery นะครับซึ่งใครที่สนใจก็สามารถไปได้เลยนะฮะเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็มีลานจอดรถกว้างนะครับอยู่บริเวณใจกลางอำเภอหล่มสักนะครับใครที่ยังหาพิกัดไม่เจอก็สามารถที่จะ search ใน Google นะครับก็จะขึ้นมาเลยนะฮะร้าน Holiday Cafe and Bakery นะครับสาขาหล่มสักนะฮะมีโอกาสก็สามารถไปแวะพักผ่อนกันได้นะครับแล้วพบกันนะครับ